สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ในช่อง YouTube ของใหม่เหมือนเดิมนะคะ ใหม่ก็มาทำ flight สิงคโปร์โซลนะคะ หรือว่าสิงคโปร์อินชอน ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่โรงแรมในเมืองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรม Airport Hotel แห่งหนึ่งที่ถ้าเกิดเปิดหน้าต่างไปก็จะเห็นสนามบินเลยนะคะ flight นี้เป็น flight ที่ report ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก็ประมาณหกโมงห้านาทีนะคะ แล้วก็สำหรับถ้าเราเป็นแอร์เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องตื่นแต่เช้านะคะ ขึ้นมาแต่งหน้าทำผมนะคะ เพื่อที่จะไปถึงห้อง brief ก่อนเวลา brief ประมาณ สามสิบ นาทีก่อนเวลา brief จริงๆจะเริ่มขึ้นนะคะ นั่นก็หมายความว่าตีห้าสามสิบห้านะคะ เราควรจะไปถึงห้อง brief หรือว่าอาจจะตีห้าสี่สิบตีห้าสี่สิบห้าก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรา แต่ว่าถ้าเราเป็น junior นะคะ เราก็จะไปเร็วหน่อยค่ะ ถ้า senior แล้วก็ manage เวลากันเองได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็น makeup ที่ใหม่ทำนะคะสำหรับไปบิน แล้วก็สำหรับทรงผมเนี่ยใหม่ทำทรง French twist นะคะ แล้วมันอาจจะดูหนานิดนึง เพราะว่าผมใหม่ยาวแล้วก็ผมเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่า French twist ที่ใหม่ทำเนี่ยแบบหนาๆนะมันเป็นยังไง ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้ อาจจะยุ่งนิดนึงนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้านะคะที่ใหม่แต่งไว้ตั้งแต่ตีสามสี่สิบห้านะคะ นี่เป็นเวลาที่ถือว่าเร็วแล้วนะคะ เพราะปกติใหม่ช้ากว่านี้อีก เมคอัพนะคะ ก็จะมีรอย เห็นไหมคะตรงนี้ เป็นรอยมาสก์นะคะ ที่เวลาเราเวลาใส่มาสก์บนเครื่องเนี่ย มันก็จะถูนะคะ แล้วก็มันจะกวนใจเรามากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นรอยเส้นตรงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็น่าจะมีค่ะ มันจะเป็นรอยสองเส้นนะคะ ใหม่แต่ง full makeup อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเหตุผลเหตุผลหนึ่งนะคะ ก็คือหัวหน้าบางคนนะคะ ชอบเอ่อให้เราดึงหน้ากากลงนะคะ แล้วก็จะเช็คเมคอัพว่าแต่ง full makeup หรือเปล่า เพราะว่าช่วงโควิดก็จะมีแอร์หลายๆคนที่เลือกที่จะแต่งหน้าแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องปิดใช่ไหม มันก็ไม่เห็นอยู่ดี แต่หัวหน้าบางคนเขาก็ strict อะค่ะ เข้มงวด เขาก็จะแบบดึงขอดึงหน้ากากลงซิ ดูซิว่ามีเมคอัพหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เรื่อง grooming แล้วก็เรื่อง image สำคัญมากๆเลยนะคะ ใหม่ก็เลยตัดสินใจแต่งหน้าแบบปกติ แล้วก็ใส่มาสก์เอา แล้วก็เดี๋ยวใหม่ไปเอามาให้ดูนะคะ ก็คือว่า เวลาที่เราใส่มาร์คใช่ป่ะคะแล้วแล้วลิปสติกอ่ะมันก็จะแบบเบอร์เบอร์แล้วมันก็จะมัวมัวเป็นโจ๊กเกอร์อยู่ข้างในใช่ป่ะเพราะว่าเวลาพูดอะปากเราก็ถูกับมาร์คใช่ไหมคะมันก็จะมีอันเนี้ยค่ะที่เหมือนกับ mouth เขาเรียกว่า mouth อะไรนะคะ mouth guard อะค่ะ ก็คือเราใส่เราใส่ครอบไปแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ครอบไปที่ปากแล้วจริงๆแล้วมันจะมี มันจะมีที่คลิปตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งเราสามารถคลิปกับมาร์คแล้วก็ล็อกมันไว้ได้ให้มันให้มันไม่เคลื่อนที่นะคะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะคะมันเคลื่อนที่ค่ะเพราะว่าปากเราขยับอยู่ตลอดเวลาไอ้ลำพังเล็กๆตรงเนี้ยค่ะที่จะมาล็อกไว้เนี่ยมันเอาไม่อยู่อะค่ะแต่มันก็ช่วยได้เยอะนะคะเพราะว่าดูดิปากไม่ไม่มัวเลย ไม่เป็นปากโจ๊กเกอร์เลยนะคะแล้วก็ ทำให้เราดูดีได้ในระดับหนึ่งนะคะ ที่สำคัญนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือหัวหน้า flight ใหม่ขอให้ทุกคนดึงดึงหน้ากากลงจริงๆด้วยก็คือว่าในในห้อง brief ก็แบบต้องดึงให้ลงให้ดู ว่าแต่งหน้าเต็มไหมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะใหม่อยากจะมาแชร์เรื่อง ความสัมพันธ์ของลูกเรือกับ tech crew นะคะ บางคนก็อาจจะเคยได้ยิน ตำนานมาบ้างแล้วนะคะว่าเออลูกเรือกับกับกับ tech crew หรือว่านักบินนะคะไม่ค่อยถูกกันนะคะ แต่ว่าใหม่ก็ไม่เคยจะเชื่อเลยนะคะเพราะว่าใหม่คิดว่าเราไม่ควรที่จะไป ไปคิดอคติอะไรกับใครก่อนที่เราจะได้รู้จักคนคนนั้นจริงๆจังๆซะก่อนนะคะสำหรับใหม่ถ้าจะให้ดูว่ามันจริงไหมนะคะใหม่ก็คิดว่ามันจริงนะคะ ก็คืออาจจะไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะคะแต่ว่าก็มีส่วนจริงอยู่บ้างนะคะแต่ flight นี้ flight นี้กัปตันกับนักบินน่ารักค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยนะคะแต่ว่า flight ที่ใหม่ทำมานะคะอย่างเช่น flight ซูริกที่ใหม่บินมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ จะพูดว่าไงดีเหมือนกับว่า เพราะว่าเรามีโควิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น catering บน flight อ่ะมันก็จะน้อยลงแล้วพวกขนมที่เขาแบบเป็น snack พวกแบบมันฝรั่ง potato chip หรือว่าช็อกโกแลตอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยลงด้วย แล้วระหว่างที่ เราเสิร์ฟอาหารเสร็จแล้วเนี่ย แล้วรอ เขาเรียกว่า lounge period อะค่ะเป็นคำศัพท์ของที่นี่นะคะก็คือว่าเป็นช่วง ช่วงเบรกระหว่าง meal ที่หนึ่งกับ meal ที่สองเป็นช่วงระหว่าง flight เราก็จะมีตะกร้าใส่ขนมไว้ให้ผู้โดยสารกินด้วยเผื่อที่เขาอยากจะกินของจุบจิบนะคะ แล้ว ปรากฏว่า กัปตันแล้วก็นักบินเซตที่บินไป flight ซูริกนะคะเขาก็ค่อนข้างกินเก่งจุบจิบอะค่ะเขาก็มาแบบหยิบมันฝรั่งไป หยิบขนมปังเอ้ยไม่ใช่หยิบขนมปังหยิบ ช็อกโกแลตไปนะคะแล้วก็หมดเลยค่ะแล้วก็คือว่าผู้โดยสารไม่มีกินนะคะแล้ว หัวหน้าหัวหน้าใหม่ที่เขาไป raise นะคะแล้วเขากลับมาเขาก็ตกเขาก็โมโหเขาก็ถามว่าหนุ่มเอ่อเขาก็ถามว่า มันฝรั่งไปไหนหมดอ่ะ แล้วใหม่ก็เลยบอกว่าอ๋อ นักบินกินนะคะคือว่าเขาเดินออกมามาหยิบ แต่คือใหม่ไม่อยากจะหวงกินนะคะเพราะว่าเขากินเขาไม่ได้เอาไปทิ้งใช่ปะคะแล้วก็ไงนักบินเขาก็เป็นหัวหน้าเราคนหนึ่งถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็ดูแลเราดีเป็นการตอบแทนใหม่คิดอย่างนั้นนะคะแต่ว่า หัวหน้าใหม่เขาไม่ชอบมากๆเลยค่ะเขาก็เขาบอกว่าไม่ต้องให้แล้วนะถ้าเขามาขอเนี่ยบอกว่าไม่มีถ้าเกิดว่าอยากกินนะให้มาเรียกแบบมาหากับฉัน โดยเขาคิดว่า อย่างน้อยผู้โดยสารก็ควรจะผู้โดยสารจริงๆอ่ะก็ควรจะได้มีขนมกินบ้างถ้าเกิดเขาอยากจะกินเขาก็เลยเอาเอ่อมันฝรั่งเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ข้างข้างใน compartment อันนึงก็คือมันเข้าในช่องอันนึงค่ะที่แบบมั่นใจว่ากัปตันกับนักบินจะไม่เห็น พี่ๆกัปตันกับนักบินถ้าเกิดพี่หลงมาดูคลิปวิดีโอหนูหนูขอโทษเลยนะคะบางทีเนี่ยมันจะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ค่อยดีอะค่ะสำหรับลูกเรือรุ่นพี่นะคะบางคนเนี่ยเขาก็จะชอบส่งต่อ ความคิดที่มันเหมือนเป็นยาพิษอะค่ะเหมือนแบบเหมือนเอายาพิษไปใส่ junior รุ่นน้องว่าเนี่ยเธอไม่ต้องไปเสิร์ฟนักบินดีหรอกเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็ไม่ช่วยเรานะเขา ดูแลตัวเขาเองดูแลแค่พวกพวกเขาเขาไม่ดูแลลูกเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว junior บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มี background ความรู้อะไรมากเขาก็เขาก็รับฟังแล้วเขาก็เชื่อมันเหมือนกับเป็นการสำหรับใหม่นะคะเหมือนเป็นการ เหมือนไปไป poison เขาอะเหมือนเหมือนเราเอายาพิษไปใส่เขาแล้วเขาโตมาเป็นพืชที่มันเป็นพิษเพื่อที่จะแบบ สืบทอดเจตนารมณ์ที่อาจจะเป็นพิษกับคนอื่นหรืออาจจะเป็นมลพิษกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโลกนี้มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะคะ นักบินดีๆก็มีนักบินที่ไม่ดีก็มีนะคะ flight ที่ใหม่ไปทำซิดนีย์ เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานะคะจริงๆแล้วอ่ะตอนเนี้ยคือสายการบินอ่ะเขาไม่ให้ลูกเรือออกไปเดินที่ไหนเลยนะคะคือทุกคนอ่ะเข้ามาอยู่ในห้องเนี้ยนะคะแล้วไม่สามารถเปิดประตูได้อีกเพราะว่าคีย์การ์ดเนี่ยมันคือ one time activation หมายความว่าเปิดแล้วครั้งเดียวถ้าเกิดว่าเธอแอบออกไปอีกแล้วต้องใช้คีย์การ์ดอีกเนี่ย Hotel Reception เขาจะรู้นะคะว่า ว่าเราเนี่ยใช้ คีย์การ์ดเข้าไปสองครั้ง คือเพราะว่าเขาจะรู้ได้ไง เพราะว่าครั้งที่สองเราไม่เราจะไม่สามารถเปิดห้องได้นะคะ แล้วเราจะต้องเดินลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะให้ reception เขาช่วย reset การ์ดของเราให้ใหม่ แค่นี้ก็ความแตกแล้วนะคะ ว่าเราแอบออกไปข้างนอกโดยที่บริษัทหรือสายการบินไม่อนุญาตนะคะ แต่ประเด็นที่ใหม่จะยกตัวอย่าง กัปตันที่ดื้อๆนะคะ ก็คือว่าเขาอะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เขาเขาชอบชวนคุยอะลูกเรือผู้หญิงคนไหนที่เข้าไปเสิร์ฟใน cockpit อะ เขาก็จะชวนคุยแบบนานอะทุกคนก็จะรู้สึกว่าทุกคนที่ที่ไปเสิร์ฟเขานะ แล้วออกมาก็ก็แบบเออกัปตันชวนคุยเนาะแล้วอีกคนก็เออจริง ๆ ด้วย ฉันชวนคุยฉันนานมากเลย ฉันจะออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอกก่อนไม่ได้ต้องอยู่คุยเป็นเพื่อนเขาก่อนนะคะพอไปถึงที่ล็อบบี้โรงแรมใช่ป่ะคะกัปตันเขาก็ มาชวนใหม่ว่าเออเออเธอไป drink กันไหมแล้วใหม่ก็นึกในใจว่ามันจะ drink ได้ยังไง มันจะ drink ได้ไงก็ในเมื่อเราไปไหนไม่ได้แล้วต้องอยู่ในล็อบบี้แล้วต้องไป เสร็จจากล็อบบี้แล้วเราก็ต้องเข้าไปเหมือนกับแบบอยู่ในห้องของเราแล้วห้ามไปไหน แล้วเราจะไป drink ได้ยังไง คือแบบเขาเป็นกัปตันแต่ว่าเขาก็ชวนให้แบบลูกเรือที่อยู่ในอานัตของเขาหรือที่อยู่ในทีมของเขาในวันนั้นอะไป drink กับเขาแล้วก็แบบเอาใหม่ก็บอกว่าไม่หรอกอะไรเงี้ยไม่ไปหรอกค่ะ เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็จริงๆแบบไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะก็บอกว่าเหนื่อยแล้ว แล้วขากลับ จากซิดนีย์สิงคโปร์นะคะ ก็เมาส์กันแล้วทุกคนก็แบบ ตอนเนี้ยขาเนี้ยทุกคนเกี่ยงกันเข้าไปเสิร์ฟกัปตันแล้ว เพราะว่ารู้ว่ากัปตันแบบกระลิ้มกระเหลี่ยมากกับทุกคน หว่านเบ็ดกับทุกคนนะคะ แล้วความแตกมาตรงที่กัปตันคนเนี้ยเขาแต่งงานมีลูกแล้ว อยู่ที่ มอลซอ <laughs> อยู่ที่จอฮออยู่ที่มาเลเซียนะคะ ซึ่งสำหรับสิงคโปร์กับจอฮอเนี่ยขับรถข้ามไปได้นะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีชั่วโมงหนึ่งรวมเวลาที่รอเคลียร์ด่านตมด้วยนะคะ มันใกล้มากค่ะ ถ้าเรามีรถก็คือแบบขับข้ามไปข้ามมาได้ แล้วก็เขาอะติดอยู่ที่สิงคโปร์มาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้ว เนื่องจากว่าตั้งแต่เดือนมีนา เอ้ยตั้งแต่เดือนเมษาที่สิงคโปร์ล็อกดาวน์ปิดประเทศอะค่ะ คือเขาอะ ต้องเข้ามาอยู่สิงคโปร์ เนื่องจากว่าเขามาทำเขาทำงานเป็นนักบินเป็นกัปตันที่สิงคโปร์นะคะเขาก็ต้อง เลือกงานเอาไว้ก่อน เขาก็เลยต้องมาเช่าอพาร์ตเมนต์อะอยู่คนเดียวค่ะ แล้วเขาก็แบบอาจจะเหงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้พอ flight เนี้ยเห็นว่า อาจจะเป็น flight แรก ๆ ของเขาด้วย แล้วก็เห็นว่ามีลูกเรือผู้หญิงที่แบบดู friendly เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบ หว่านไปทุกคนเลยค่ะ เผื่อว่าจะได้ แล้วก็อันนั้นแหละค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างกัปตันที่ใหม่คิดว่าทำตัวแบบอาจจะไม่ถูกไม่เหมาะสักนิดนึงนะคะแบบอย่างเช่นชวนใหม่ไป drink เงี้ยทั้งที่รู้ว่าแบบมัน quarantine นะเธอ มันไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ไม่เมาแล้วจริงๆแล้วเมาคนแบบนี้ไม่ดีเลยเนาะ แต่เรื่องเมาๆเนี่ยคนชอบฟังใช่ป่ะคะ นี่แหละค่ะอันนี้มันก็แกะผมเสร็จแล้วนะคะ โอ้ดูดิ เฮ้ย อากาศ อากาศหนาวที่โซลตอนนี้ศูนย์องศานะคะที่โซลดูดิ เดี๋ยวนะ ผมเป็นไฟฟ้าสถิตอะ ผมฟู ผมฟูดูดิ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ